สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมส่องป้าเม้าสบายดี ยามเที่ยงเที่ยง เที่ยงก็เที่ยงแก่ๆแล้วเนาะ กลับมา กลับมาเฮือน สาวแพง เตยเฒ่าใส่เบาะใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อย สองร้อยบาท สองร้อยบาทคือค่าเบาะ ค่ามือไม่คิด <laughs> ป้าเมาไม่ให้สักกะบาท <laughs> ทักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ เคยถามว่าบ่ให้ค่ามือได้บ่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 ว่ะ เว้าตลกไปอีก อยากได้ค่ามือจังแน่นใส่คนอื่นแล้วว่ะว่าอีก <laughs> จังแน่อันป้าไปใส่คนอื่นพัดชีวา พัดชีวาโอ้ป้าคือบ่ใส่อัน น้องเคยเนาะพัดชีวา เคยเฒ่าก็เลยไปต่อบ่ได้เลยเว้าคำนี้ กำลังสิเมื่อสาวแพงว่า บ่กินบ่กินข้าวก่อนบ่ว่าซั่น สาวแพงเฮ็ดข้าวผัด ป้าเม้าก็เลยสิกินข้าวซะก่อนจั่งสิเมื่อเนาะ มื้อนี้มาธุระมาใส่หนี้ ใส่หนี้สาวแพงแน่ แล้วก็มา เสีย เสียค่าเบาะแน่เนาะเบาะรถ อากาศร้อนเนาะเคยเฒ่าเฮ็ดงานอยู่ ดังอยู่สวดสวดเสื่อมเหล็ก สบายดีหน้ากล้อง ข้าวผัด ฝีมือสาวแพงมาพี่น้องมากินนำกัน อืม บ่ค่อยนัว กินนำกันเด้อ หน้าตาก็เป็นตาแซ่บ แต่รสรสชาตินะ ขาดความหวานนิดนึง ขาดน้ำตาล เอื้อยยังบ่ทันเคยกิน เอาไปใส่กระตารถไว้ซื่อๆบ่ทันชิม น่ารักกินข้าวลูก ข้าวผัดน่ะ ข้าวผัดฝีมือแม่หักบ่อยาก บ่อยากพ่อน้ำตาลปานใด เพิ่นเคยเฒ่าเฮ็ดงาน เจียเหล็ก เจียเหล็กเสียงอาดอาด กลับมาฮอดเฮือนแล้วเนาะ หลังจากที่ กินข้าวแล้ว กลับมาเฮือน ยิบเสือพี่น้อง มื้อนี้ เงียบเหงามื้อนี้เนาะ เฮือนอะไรเมื่อหน้าเบิดทุกคนน้องหนึ่ง น้องเน็ตน้องน้ำออกไปเบิดเลย ก็เลยเหงา มื้อนี้อาการเหงา ยิบเสือ โอ้ยยิบแต่เมื่อวานยังบ่แล้วอยู่ หากะเข่าแขน ยิบเสือดำ แขนยาวกระดุมขอดเนาะ นอนก็เลยนอนพักผ่อนรู้สึกว่า เงาเงาง่วงง่วงซึมซึม ลุกมานั่ง นั่งไปนั่งมา ก็ยังง่วงซึมอยู่ โอ้ย มันคือเหงาแท้หึ มันคือง่วงคือเหงาแท้ เอาผัวดีบ่หึ จักว่าหายเหงาบ่จัก โอ้ย มันเป็นจังใดบุนี่ง่วงง่วงซึมซึมเป็นชั่วโมงแล้วยังบ่หายง่วงอยู่ อืม ก็เลยไปหาตัวช่วยไปเสียบน้ำร้อน ส่งกาแฟเบิ่งดูเป็นจังใดแดดก็แดด เนาะพี่น้อง <laughs> คือหมักง่วงหมักเหงาหมักซึมแท้ เอาผัวให้มันแล้วมันถั่วซะเป็นหยัง โอ้ย เงียบก็เงียบ ลูกหลานบ่อยู่มันเป็นอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่คนเดียว เว้าไปเว้าให้ตัวเองหัวมันหายง่วงตาก็อยากหลับอยากหลับ คือง่วงคือเพลียแท้ว่ะ ก็เลยเอาหมอนล้มลงกับพื้นนี่หลับ หลับหูเมื่อขึ้นมา ก็ยังง่วงซึมอยู่คือเก่า เฮ้ย มันคือโพดหายแท้ว่ะ <laughs> เว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี หัว โอ้ย เอาผัวจักว่าหายเหงาบ่จักเนาะว่าซาน โอ้ย เรื่องหายเหงานี่หายแน่นอนพี่น้อง เอาผัวนี่ หายแน่นอน เพราะว่า มีคนเข้ามาเพิ่ม ความหามันก็ต้องเพิ่ม ความเฮ็ดมันก็ต้องเพิ่ม ความเว้ามันก็ต้องเพิ่ม เพิ่มทุกอย่างเลยแหละ หายเหงาแน่นอนจนสิปากเปียกปากแสบพอแล้วเนาะ มา เอาตัวช่วยกาแฟดีกว่า แก้ไขปัจจุบัน บวงบักใหญ่เลย สดร้อนๆ อืม เฮ็ดจังได้สิหายเหงาตอนนี้ ก็ต้องเฮ็ด สดกาแฟร้อนๆไปเลย คันสิว่าเย็นๆก็หาบ่ได้เนาะ เผื่อสิออกไปพูนเฮ้ย เผื่อสิไปซื้อน้ำแข็ง แล้วก็เผื่อสิมาส่ง โอ้ย เผื่อสิได้กิน โอ้ย กินฮ้อนๆโลด เป็นหยังจะขอตัวช่วยเป็นกาแฟแก้ไขเฉพาะ ปัจจุบัน พอกินแล้ว พอมันสิซื่นๆแน่ก็สิหยิบเสื้อเองเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ มื้อนี้ไปจ่ายเงินมา หนึ่งแม่นภาษีนา สองแม่นภาษี ดินบ่อนปลูกเฮือน หรือว่าบ่อน ปลูกสาง สามมาจ่ายค่าเบาะรถ <laughs> มีแต่แนวจ่าย ขั้นตอนต่อไปก็ต้องมา หยิบผ้าหาเงินอีกเนาะ โอ้ยผู้ขานี่ บุญบ่ฮอดบ่ บุญบ่หลายสายบ่ยาวบ่เล่น YouTube กะ พอปานนั้นเนาะแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยก็สาธุขอบบุญขอบคุณนำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกคน ทั้งป้าแล้วก็ทั้ง พ่อตู้กับหลานทั้งเอื้อยเนาะเอื้อยเอื้อยเบิดทุกคนเด้อผู้อยู่ต่างประเทศเนาะทั้ง ยู เอส เอ ทั้งเยอรทั้งเยอรมันทั้ง อิตาลีเนาะแล้วก็ทั้ง ผู้ อยู่ฮ่องกงนี่ก็ผู้บ่ประสงค์ออกนามเนาะแล้วก็ทั้งเอื้อยเอื้อยทั้งฝั่งไทย อยู่ทุกหม่องทุกบอนเนาะที่ว่าซอยเรือ ในการ ป้าเมาเฮ็ดคลิปนี่แหละเนาะเพิ่นก็สนับสนุนเนาะเพิ่นให้เงินให้คำมาก็ บุญหลายสายยาว <laughs> บุญหลายสายยาวอยู่ดอกเนาะโอ้ยเว้าไป บุญหลายสายยาวอยู่ดอกเพิ่นก็ซอยอยู่เนาะเพิ่นก็มีน้ำใจมาตลอดอยู่เทื่อละนิดเทื่อละหน่อยก็ยังว่าน้ำใจ ก็ถือว่าบุญป้าเมา ไปเว้าว่าบ่มีบุญนี่มันก็แห้งก็สิง่วงกว่าเก่าแล้ว เป็นเหอะเป็นหายอะไร หลักๆก็คือ เอฟ ซี ผู้ที่เขาเบิ่งเขาส้มนะเนาะเพิ่นให้กำลังใจในการเขาเบิ่งเขาส้ม กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาได้เด้อพี่น้องเด้อมีคำหนึ่ง เดี๋ยวป้าเมาจะตอบเนาะป้าเมาลืมลืม แต่โดนๆมาแล้วแหละ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาถามเนาะแต่ว่า เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามตลอดมาแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจบุญนี่เพิ่นสิฮู้เนาะ คือเอื้อย คือเอื้อยอ่า เอื้อยทาง ยู เอส เอ แล้วก็เอื้อยทางเยอรมันเนาะหรือว่า ทางอิตาลีเนาะเพิ่นสิฮู้แล้วก็ เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามมานะเพิ่นสิฮู้เนาะ ฮู้เรื่องหยังมี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาถามแต่แต่หึงล่ะป้าเมาเฮาก็นึกออก หาก็นึกออกป้าเมาเออบัดแล้วป้าเมาสิตอบเด้อป้าเมาอะนะ วันนี้ก็คิดออกแล้วเพิ่นถามว่า อัน น้องบูมน้องบาน่ะเนาะ น้องบูมน่ะคือคือบ่เห็นค่ายค่ายพอเลยเพิ่นว่า อันนี้ก็ขออนุญาตเนาะค่ะขออนุญาตเว้าอีกแล้วก็เว้าในความสัตย์ซื่อเนาะ สัตย์ซื่อแล้วก็ สัตย์แจ้งเนาะสัตย์ซื่อคือหยังคือบ่ตัว เออ ก็คือสาวแพงนี่มีมีลูกสองคน สองคนก็คือตอนแรกนะ น้องบูมน้องบาเนาะมีลูกสองคนแล้วก็เลิกกันเนาะก็พอน้องบูมเลิกกัน คือว่าไปกันต่อบ่ได้และเลิกกันเนาะ เลิกแล้วบัดนี้นะ แต่ว่า อันทั้งย่าทั้งญาติญาติทั้งอัน ทั้งย่าน้องบูมนี่เพิ่นก็ ยังพัวพันทั้งหลานทั้งหยังเพิ่นเพิ่นก็หักหลานเพิ่นน่ะก็ไปมาหาสู่กันเช่นเก่าเช่นเคย กับพ่อคือกันกับพ่อกะ ไปเยี่ยมอยู่แต่ว่าบ่ค่อยเห็นเพราะว่าเพิ่นไปเอาเมียแล้วเอาเมียใหม่แล้ว เราบ่ได้อยู่ในบ้านย่าเนาะทั้งพุ่นแหละทั้งบ้านสมผักหวานทั้งนาห้อยปังเนาะ บ้านสมผักหวานเพราะว่าเป็นบ้านนาห้อยปังน้อยที่สาวแพงเคยเฒ่าไปหั่นล่ะ สาวแพงเคยเฒ่าไปไปไปเยี่ยมฮะ เพิ่นก็ฮักแพงเพิ่นก็ให้ความเมตตาเคยเฒ่า เนาะเพิ่นก็คิดว่า คนเฮามันไปกันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเลิกก็ฮักแพงกันคือเก่า คนที่สองเนาะเคยเฒ่านี่เป็น เป็นเป็นผัวว่าภาษาบ้านเฮาผัวคนที่สองของสาวแพงแต่ว่า เพิ่นโสดนะเพิ่นโสดเนาะ เพิ่นใช้ชีวิตอยู่ฝั่งไทย ตั้งแต่น้อยพุ่นล่ะ แล้วก็ญาติญาติพี่น้องทางทางฝั่งลาวทางบ้านอาจารย์นะ บ้านอาจารย์ ติดต่อมาให้เออติดต่อมาให้แล้วก็ ตกลงปรงใจเพิ่นก็เก็บเงินเก็บคำเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะ เก็บเงินเก็บคำมาค่าสินสอดค่าหยังเพิ่นก็มาขอแต่งสาวแพงเนาะก็เป็น เป็นผัวผู้ที่สองจังจังได้ได้น้องบอสนี่เนาะน้องบอสเป็นคนที่สาม ก็คือเป็น ลูกกับเคยเท้าส่วนน้องบากับน้องบูมน่ะเป็นลูกกับ อัน ชื่อขออนุญาตเอิ้นชื่อพ่อเนาะชื่อบูนชื่อท้าวสมบูรณ์เนาะพ่อน้องบูมน้องบานน่ะท้าวสมบูรณ์ อยู่บ้าน เขาเอิ้นคุ้มสมผักหวาน คุ้มบ้านสมผักหวานบ่ ประมาณนี้แหละเนาะแต่ขึ้นกับบ้านน้องห้อยปัง ที่เสาแพงไปเรื่อยๆล่ะที่ว่าแม่แม่นะที่ว่าแม่ย่าแม่ย่า เพิ่นสิเอาของมาฝากมาต้อนอยู่เรื่อยเป็นมันเทียนบ่เป็นข้าวต้มขนม มันเป็นเทศกาลนี่สิสิเห็นตลอดเพิ่นสิเอามาฝากมาฝากหลานมาฝาก สาวแพงเคยเฒ่าหั่นล่ะเนาะเวลาเพิ่นตัดเสือดำนี่นะเพิ่นเพิ่นเพิ่นใจดีได้อพี่น้อง ตัดเสือดำผู้ไทยน้ำข้ามนี่เพิ่นก็ตัดมาให้หลานเพิ่นตัดมาให้สาวแพงตัดมาให้เคยเฒ่านำ เพิ่นเพิ่นแบบเพิ่นใจดีนะเพิ่นมีเมตตาเบิดเบิดทุกคนพี่น้องเพิ่นนั่นล่ะแต่ก็เลยนับถือกันมา นับถือกันมาแหละเคยเฒ่าก็เอิ้นเพิ่นแม่แม่เอิ้นแม่นำกัน <laughs> ก็เป็นแม่หักอีกคนหั้นนะ ก็นับถือกันเป็นแม่หักอีกคนคือเคยเฒ่าก็ เป็นลูกอีกคนเนาะ กันสิว่า ก็เพราะว่าย้อนว่าเคยเฒ่าเพิ่นมาซับสู่อยู่หาเพิ่นกับเพิ่นกับ ประประพฤติดีนะการประพฤติดีเว้าจาดีเนาะเคารพเนาะเป็นญาน้องบูมก็เคารพเคารพกันเนาะ อยู่ด้วยความเคารพกันมันก็เลยแบบ เอฟ ซี เพิ่นก็ อันเพิ่นก็งงๆว่าเอ้าอันนี้ก็ญาบ้านอาจารย์ก็ญาบ้านทางน้องให้ฟังก็คือญาเพิ่นก็แบบงงๆหั้นนะ แต่ว่าสาวแพงก็เคยตอบไปว่าก็แม่หักอีกคน แต่ว่าป้าเมานี่เนาะตอบละเอียด เนาะตอบละเอียดให้ฟังเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อที่ว่าของใจและก็ถามมาเนาะป้าเมาตอบไปแล้วเด้อเอาคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนขอให้มีแต่ความสุขโชคดีสมปรารถนาทุกประการเนาะสบายดี กาแฟช่วยได้ สื่นเลย ว้าวลื่นไหลเลยย้อนกาแฟแก้วนี้ ขอขอบคุณกาแฟ เบอร์ดี้ จริงๆ สื่นจริงๆพี่น้อง <laughs> สบายดี <laughs> บ๊ายบาย